เมื่อวานนะครับที่ผมแกะนะครับที่ผมแกะ ตลับสีผึ้งนะครับคันฉ่องนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่อันนี้จะเป็นตะกรุดนาคนะครับแล้วก็ตะกรุดดอกใหญ่เนี่ยจะอยู่นี่นะครับอันนี้ผมจะแยกออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเลี่ยมนะครับจะเอาไปเลี่ยมนะครับแล้วก็ตะกรุดนาคด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะแยกไว้ก่อนครับส่วนนะครับ ดอกดอก ดอกเล็กเนี่ยดอกไม่ไม่ใช่เล็กดอกสาริกาเนี่ยดอกโตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแกะให้พี่ๆได้ดูกันด้วยนะพร้อมกันนะครับว่าด้านในเนี่ยหลวงพ่อได้จารไว้หรือเปล่านะครับจะเป็นของหลวงพ่อหรือเปล่านะครับ นี่ผมจะแกะดอกเดียวนะครับจะแกะดอกเดียวนะครับจะแกะดอกนี้นะครับดอกที่เย็นๆเนี่ยดอกนี้ดอกเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับแป๊บหนึ่งนะครับก็เป็นความรู้ด้วยนะพี่ๆบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยทำไมทำคลิปยาวจังนะครับคนดูก็รอดูนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เวลาผมทำคลิปเนี่ยผมก็จะทำคลิปลงไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับว่า พระที่ ได้มาเนี่ย พระที่ได้มาเนี่ย ต้องอธิบายที่ไปที่มานะครับวิธีการต่างๆด้วยนะครับนี่วันนี้นะครับผมจะมาแกะนะครับ ให้พี่ๆได้ดูกันนะว่าด้านในเนี่ยหลวงพ่อท่านจะจารยันอะไรนะบางตัวเดี๋ยวผมจะจารยันเอ่อผมจะดูไม่ออกนะครับแต่ถ้าจารเป็นยันพุทธซ้อนหรืออะไรเนี่ยก็จะพอเข้าใจง่ายเลยนะครับว่าเป็นของหลวงพ่อแน่นอนนะครับแต่แบบนี้เนี่ยผมก็มองว่าชัดเจนอยู่แล้วนะ นี่แบบนี้นะครับมีรอยจารเห็นไหมครับนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับดอกนี้ด้วยนะครับจะมีรอยจารอยู่ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ดอกเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยมีรอยจารนะครับ มีพี่ บางท่านเนี่ยขอแบ่งนะครับผมก็แบ่งไปให้ พี่ๆที่ ซื้อขายกันบ่อยๆนะครับผมก็จะแบ่งไปให้พี่เขานะเพราะว่าบางที ต้องต้องแบ่งนะครับต้องแบ่งเพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวมัน <laughs> เกรงใจพี่เขานะครับเกรงใจพี่เขานะครับนี่เห็นไหม จะมีรอยจารอยู่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมนี่รอยจารชัดเจนเลยนะครับหลวงพ่อก็จะจารเป็นหลายยันนะครับจะเป็นยันใบ ใบพัดนะครับจะเป็นยัน มะอาอุหรือว่าจารเป็นยันณซ่อนหัวนะครับยันพุทธซ้อนนะครับโอ้หลายยันนะครับนี่เดี๋ยวมามาลุ้นกันเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ย จะเป็นยันอะไรนะครับจะเป็นยันอะไรนะครับ นี่เดี๋ยวลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บลุ้นเลยนะอันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับนี่ตะกรุดเงินไซส์มาตรฐานเลยนี่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับนิ้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะม้วนเข้าเข้าเข้าที่เดิมนะครับ ดูดิดูดิดูนะดูนะดูนะนี่นี่ ด้านในจะเป็นแบบไหนจะเป็นยันอะไรนะครับ นี่ สาธุหลวงพ่อ <laughs> สาธุสาธุนะครับ นี่ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นี่เห็นยังเห็นยังเห็นไหมเห็นไหมนี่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  นี่ นี่ครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่จะจารเป็นยันอะไรนั้นนี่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 เห็นไหมนี่เห็นไหมจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเห็นไหมนี่ชัดเจนเลยนะครับของหลวงพ่อนะครับ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ จานเนี่ยเหมือนยันที่อยู่ใต้ ตูดหลวงพ่อเลยตูดรูปหล่อปั๊มเลยนะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับแบบนี้เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับแบบนี้ชัดเจนมากๆนะจ่ายจบนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว พุทธตัวสุดท้ายนะตัวเล็กนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่จะเป็นพุทธใหญ่นะครับ ด้านนอกนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับนี่อาจจะแกะไม่หมดนะผมไม่อยากแกะหมดนะครับเดี๋ยวม้วนไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับแบบนี้ชัดเจนมากๆนะครับชัดเจนมากๆนะครับก็ เอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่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 เห็นไหม นี่ดูด้านนอกก็ได้นะครับ นี่จานนอกจานในหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ นี่หูหลวงพ่อจานทะลุเลยหลวงพ่อจานทะลุเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่เป็นตะกรุด อันนี้ไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งนะครับนี่เสียดายนะครับ นี่ไม่ใช่ว่า เกจิท่านไหนจะหุงแล้ว จะหุงแล้ว ผมพูดตรงนะจะหุงแล้วแบบดีเหมือนหลวงปู่เนี่ยยากมากนะครับนี่แบบนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบผมบอกได้เลยนะว่าชัดเจนที่สุดนะครับชัดเจนที่สุดแบบนี้เนี่ยแกะให้พี่ๆได้ดูกันด้วยนะครับได้ความรู้ไปพร้อมๆกันด้วยผมก็แกะแล้วก็เห็นพร้อมกันกับพี่ๆนะครับเพราะว่าผมไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับก็ สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับนี่ทรงคุณค่าแน่นอนนะครับ นี่แบบนี้นะครับปกติแล้วนะครับถ้ามีนะครับตะกรุดแบบนี้เนี่ยปกติจะมีทองคำเงินนาคเลยถ้ามีครบชุดเนี่ยหลักหมื่นเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้มานะครับสองดอกแค่นั้นเองนะครับ นี่สองดอกนะครับเป็นตะกรุดหนึ่งนิ้วเนี่ยไซส์มาตรฐานเนี่ยไอ้ส่วนเล็กๆเนี่ย ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ นะครับมีจานทั้งหมดนะครับดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยมีจานหมดเลยนะผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านจาน ยันอะไรไว้นะครับ นี่ นี่นะครับก็ได้มาแล้วก็เอามาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับดอกนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวหาทองสักก้อนหนึ่งนะครับไปเลี่ยมนะครับ สาธุหลวงพ่อสาธุสาธุครับ นี่ แบบนี้นะครับปกติแล้วเนี่ย เขาจะไม่แกะให้ดูหรอกนะครับเขาจะไม่แกะให้ดูหรอกนะครับแต่อันนี้นะครับก็อยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยแกะด้วยนะครับแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ เอามาให้พี่ๆได้ชมกันเนี่ยเพื่อได้ความรู้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับสองดอกนะผมจะเก็บไว้นะครับแล้วก็นี่ จะมีนาคสองเม็ดแล้วก็ดอกใหญ่เม็ดหนึ่งนะครับดอกหนึ่งนะครับก็จะเก็บไว้ไว้เลี่ยมนะครับนี่ นี่นะครับ แบบนี้เก๊เยอะมากนะครับเก๊เยอะมากนะครับต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนนะครับแบบนี้เก๊เยอะมากนะครับนี่แบบนี้นะครับก็เป็นคันช่องนะครับ นี่สีผึ้งคันช่องของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับแบบนี้เนี่ย ชัดเจนสุดๆนะครับแล้วก็สมบูรณ์เลยนะครับนี่เก่าธรรมชาตินะครับ นี่ผ่านการใช้นะครับ นี่พุทธคุณเนี่ยสุดยอดเมตตามหานิยมนะครับสาริกาเนี่ย ก็ เสียงหวานนะครับเขาบอกนะเปรียบเทียบนะครับตะกรุดสาริกาเนี่ยเป็น เป็น นกสาริกาเนี่ยเป็นนกที่เสียงเพราะเสียงหวานนะครับเขาถึงเอามาเรียกตะกรุดหลวงพ่อเดิมเนี่ยตะกรุดหลายๆหลวงพ่อเนี่ยเปรียบเทียบว่า มีครอบครองแล้วพูดจาไพเราะสนอหูนะครับอย่าพูดกับใครนะครับก็ต่างก็หลงไหลนะครับนี่แบบนี้นะครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะผมก็อาจจะไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้เอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเป็นวิทยาทานนะครับนี่เพื่อไปต่อยอดเอานะครับพี่ๆที่พบเจอแบบนี้นะครับก็มีโอกาสได้เช่าก็เก็บไว้ดีๆนะครับเอาไว้ใช้บูชาได้นะครับแบบนี้เนี่ยเดิมๆเดิมๆเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยถูกใจมากครับก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมภูมิใจนะครับได้เช่ามานะครับนี่เดี๋ยวก็เอาไปเลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาความรู้มาฝากพี่ๆนะครับก่อนที่ จะเอาไปเลี่ยมหรือว่าเอาไปเก็บนะครับนี่ชุดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับไปก่อนสวัสดีครับ